ปลานิล ปลาดุก ปลาค่อ อุ้ย บ่ทันได้ล้าง อู้ย อย่าเต้นเด้ นี่คือกุ้ง กุ้ง กุ้งก็ได้ หอยก็ได้ เต็มคุ หอยก็เต็มคุเลย หอยนี่กุ้ง อุ้ย เต็ม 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 เบิ่ง เบิ่งหอยอยู่นี่ ตัวนี้คืองามแท้ในกระสอบนี่ โอ้ เพิ่นล้าง ล้างมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ลูกมันจังได๋ เบิ่งนก
เพิ่นว่าลูกมันได้นั่น
ลูกได้ เบิ่งติล่ะ บ่
เอาของอีหน่อยได้อีหน่อยเก็บ
บ่ คุณ
เอาใส่กะละมังมันละ
ไป ตัวหัวเส้นเลยคนสิตาย ไปเมือเฮาซั่น
เอ้ย
เดี๋ยวผ่านไปก่อน มันสิเหี่ยนำทาง ตัวใดอะที่แบบว่า อันนั้น เดี๋ยวๆ เอาให้แม่ใหญ่อีกนะ
ได้จักได้ลง
ไปจังหันจัง
เออ เราไปจังหันเด้ เราเฮ็ดจังหัน
แม่นเด้ คันขึ้นรถแล้วก็ไปเด้
ลงจังหัน พุ่น ลงจังหันทุกมื้อเด้
ของดีมีหลวดเดียวเด้
ไปแล้วไปเลย
เก็บบักหอยเก่งขนาดด้วยคนจะดี
โอ้ย จะมีเลยปลาดุกพุ่นน่ะมัน
โอ้ย ใหญ่อันนี้ พุ่นน่ะ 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 มาลอย มาลอย เบิดแล้วบ่บาดติ ได้หลายอยู่นะ แม่น หาผักอีตู่ได้มาใส่ยังแซ่บ แม่นอยู่ อุ้ย
ปลาดุกบ่ แม่นบ่ แล้วคือกำหัวมันเลย
โอ้ย พุ่นปลาดุกใหญ่พุ่น
เอียนมาโซ่ดู เอียนมาโซ่ดู
เอียนกะสิมีนะ เอียนกะสิมี
ไปเปลี่ยนสองว่าโดดลงเลยนะ เดือดมาเนาะ คนได้เด้อ มื้อแลงบ่ได้นี่มันยังสิขึ้น ปลามื้อแลงนี่ครับ ธรรมดามันหายใจบ่ได้เนาะ มาไต่เอาขึ้น
ตู้พ่ออีกก็ได้หั่น พ่ออีกก็ได้หั่น พุ่น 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 ปลาดุกหั่น อันนั้น นั่น โอ้ย ยังหลายอยู่ตัวนี่ มันยังหลายอยู่เด้หั่น อยู่ มันใหญ่ส่ำใด คือว่าใหญ่แท้ โอ้ย เห็นแต่หัวโปโล เออ นี่ ตัวอยู่ในถังนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะสิลงล่าง
เทถุงออกสิลูก เออ แฟนก็ได้
เดี๋ยวโทษ โอ้ย มันน้อยฉันบอกคุณ กระดูกกันให้มันแล่นไปโลด มันเก่ง
เทลงนี่ เททุกคนละทั้งคือเก่า บ่เลือกที่ลงนี่ทุกคนบอก สิห้ามได้บ่
ได้ละ ล้างสัก
ปลาดุกก็มีแต่ตัว จักลากอีหยังอันนั้นก็ได้ ไผเบิ่งดู ลากอีหยัง
ลากฟ้าคือกัน